มากก็ปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่เก่งน้ำปิงได้มาร่วมงานครับกับทาง Bangkok International Fashion Week ใช่ครับก็ เป็นครั้งแรกที่ได้เดินเปิดครับ ก็ขอบคุณทาง ISSUE มาก ๆ เลยครับ ที่เอ็นดูเขมจิราต้องรอดเก่งน้ำปิงครับ ทุกคนเลยแก๊งเขมจิราที่ได้มาร่วมงานกับทาง ISSUE
วันนี้มากันเป็นแก๊งเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ครับมาทางแก๊งฮะ
ก็ อันดับแรกคือเรา appreciate ทั้งแบบ พี่โรเนาะป้าตือเนาะเอ็นดูแก๊งเขมจิรามากๆแบบแล้วซีนที่ออกมามันเป็นแบบเพลงในซีรีส์ด้วย
ครับ ใช่ใช
มีเสื้อที่เราแบบออกแบบร่วมกันด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเป็น
่ ครับ
fashion week ปีที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรามากๆ ก็คือแบบเราแทบจะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของโชว์เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยขอบคุณที่แบบ เห็นในความตั้งใจว่าแบบความเป็นไทยผสมกับความเป็นแบรนด์ ISSUE เนาะซึ่งเป็นแบบ
ครับ
ไทยดีไซเนอร์อะไรเงี้ยครับมันก็เลยเป็นอะไรที่เราแบบดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแบบ fashion week ครั้งนี้ครับ
ครับ
เป็นช่วงเวลาตอนนี้เรียกว่าเป็นช่วงเวลาของเราเลย
โอ
ยิ่งใหญ่
้
คอนเทนต์มากมาย
ครับ จริงๆรู้สึก ดีใจนะดีใจ ที่เป็น timing ที่พี่ๆแบบให้โอกาสแล้วกัน รู้สึกว่าเป็นโอกาสดีๆ ที่เราได้แบบร่วมงานกับ พี่ๆที่เป็นเบอร์ใหญ่ในประเทศ ไม่ว่าจะวันนี้ที่ ISSUE แบบให้เกียรติเราได้มาเดินเปิดอะไร แบบนี้หรือว่าได้ไป collab กับพี่ๆหลายรายการเลยที่แบบเราไม่คิดว่าเราจะสามารถไปถึงได้อะไรแบบนี้ก็ดีใจมากๆเลย ครับ
เพลงอ่ะลูก
ก็
รู้สึกว่าช่วงเป็นช่วงเวลาทองของเรานะคะเป็น
ตัวนึง
ยิ่งกว่าทองเนี่ยครับสำหรับพวกเราคือรับมือไม่ทันเลยคือมันเป็นอะไรที่ก้าวกระโดดสำหรับเรามากๆ
ครับ
แล้วก็ พยายามจะชินแต่ก็ไม่ชินกับสิ่งนี้เนาะแล้วก็คิดว่าโอ้โหมันเป็นช่วงที่เราได้แบบได้เจอคนเยอะมาก
ครับ
ได้เห็นว่ามีคนเข้ามาแบบ มาแวะเวียนทักทายกันเยอะมากๆอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าในที่สุดแบบช่วงเวลานี้มันก็มาถึงแบบเก่งน้ำปิงแล้วอะไร
แล้ว
ครับ
เงี้ยครับ
นี่ยิ่งขนลุกยิ่งดูแฟนๆเนี่ย
อ๋อดูดิคุณ
รอบพารากอน
ครับ
คุณหา
เออเยอะมากเลยค่ะ
ทุกคนมาให้กำลังใจคุณหมดเลยเยอะ
จริงๆก็ดีใจมากๆนะดีใจมากๆที่แบบพี่ๆแบบเอ็นดูพี่ๆแบบรักขึ้นทุกวันอะไรแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆฮะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าแบบถ้าแบบไม่ได้ทักทายใครหรือว่าไม่ได้แบบ เซฮายใครแบบขอโทษด้วยฮะเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะ ครบทุกคนแบบเดินเดินแบบ
ทุกคน
สวัสดีครับพี่คนนี้แบบบ้านอยู่ไหนชื่ออะไรอะไรแบบนี้
ใช่ใช่ใช่
พยายามจะ interact กับทุกคนอะไรแบบนี้ แต่พอแบบเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ก็ เราพยายามอยู่ฮะอยากให้ทุกคนแบบอยู่กับเราไปเรื่อยๆฮะเราก็ appreciate กับการมีอยู่ของทุกคนเหมือนกันครับ
อย่าง
จริงความรักที่ทุกคน มามอบให้เยอะแยะมากมาย
ครับก็ขอบคุณเสมอครับเพราะว่ารู้สึกว่าส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเก่ง-น้ำปิงมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีแฟนๆ
ครับ
แบบเป็น part สำคัญก็รู้สึกขอบคุณตลอดมาแต่ว่าอย่างที่พี่เก่งบอกว่า ช่วงนี้เราก็เริ่มแบบเหมือนแอบเริ่มคิดกันเนาะว่าพอคนเยอะขึ้นด้อมเยอะขึ้นแล้วพอเราไปออกงานต่างๆแล้วการที่เราไม่สามารถ
ครับ
take care ทุกคนได้อะไรเงี้ย
ครับ
มันอาจจะเป็น fact ที่เราต้องยอมรับความจริงให้ได้ว่าแบบมันจะอาจจะไม่ได้สามารถพูดถึงได้ทุกคนแต่ว่าอยากจะพยายามให้ความรักมันไปถึงแบบ ทุกคนได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับก็อยากให้แฟนๆแบบเข้าใจด้วย
ซึ่งหลาย ๆ งานที่อย่างล่าสุดก็คือแฟน ๆ ไปรอนานมาก
ครับ
แล้วก็อากาศก็ร้อนมากก็เกิด มีเหตุการณ์เป็นลมกันเกิดขึ้น ตอนที่เห็นภาพนั้นเป็นยังไงคะพี่เก่ง
จริงๆ จริงๆเป็นห่วงเป็นห่วงมากๆครับเพราะว่าเราเคยเกือบที่จะเป็นลมอะไรแบบเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบอาการที่แบบ โอ๊ยแบบไม่อยากให้เกิดขึ้นกับทุกคนเลยอะไรแบบเนี้ยแล้ว มันช่วงนี้แบบ มันเกิดเหตุการณ์นี้แบบบ่อยมากๆที่เราเห็นแบบพี่ๆแบบเป็นลมอะไรแบบเนี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบเป็นห่วงสุขภาพตัวเองด้วยมาหากันก็อย่าลืมแบบ นอนให้พอทานอะไรให้เรียบร้อยอยู่ในพื้นที่ที่มันโล่งฮะถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวก็ รักตัวเองก่อนเฟดออกไปก่อนก็ได้ฮะใช่เป็นห่วงเป็นห่วงฮะวันนั้นเป็นห่วงจริง
เพราะว่า ภาพที่ออกมาน้ำปิงตกใจ
ตกใจอยู่ตลอดครับเพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นกับเรามากขนาดนี้เนาะอย่างงานล่าสุดอ่ะด้วยความที่สถานที่มันไม่ได้สูงมากแล้วอากาศมันแย่งกันอยู่แล้วบางคนมาตั้งแต่แบบ เช้าอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นห่วงมากๆแบบมันไม่ใช่แค่คนเดียวสองคนนะมันแบบหลายคนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งเราก็เป็นห่วงในส่วนของแบบสุขภาพทุกคนแหละคืออยากให้รักตัวเองด้วยรักพวกเราได้แต่ก็รักตัวเองไว้ก่อนอะไรเงี้ยครับก็พยายามบอกกับทางค่ายว่า ในครั้งต่อๆไปมันเป็นไปได้ไหมนะที่เราจะแบบว่า ในเรื่องของสถานที่อะไรครับมีการหารือกันหรือว่าแบบพยายามจัดให้มันอยู่ในสเกลที่น่าจะแบบเหมาะสมกับแบบจำนวนที่เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆมันเป็น condition ที่เราต้องแบบ หลายอย่างเนาะมันมีทั้งแบบผู้จัดงานตัวเราเองอะไรเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ยังอยากให้ทุกคนแบบรักตัวเองไว้ก่อนแล้วเราจะสามารถแบบอยู่ในทุกที่ได้นะครับแต่ว่าเราเองก็เป็นห่วงอยู่เสมออย่างที่บอก
อย่าง บอกว่าพวกเราเป็นตอนนี้คือเป็นแก๊งโซเอา
ครับ
ขึ้นโซเอาบ่อยมาก ไม่ว่าจะอะไรก็คือขึ้นโซเอาบ่อยมาก
บัตร
ครับจริงเหรอฮะ
ล่าสุดก็คือ
final ก็เอาแล้วลูกหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
รวดเร็วมาก จะลองเปิด
ไฟ
final หลายๆรอบไหมลูก
final ใช่ไหมฮะ
ใช่
วันนั้นก็อยู่กับน้องเลยนะฮะน้องกำลังกดอยู่กำลังเข้าเว็บอยู่
อ้าว
น้องไปก่อนไปไหนน้องไปจะไม่ขึ้นมาทีเหรอลูก
กดไปไหน
ไม่กดแบบว่า คือเอาจริงๆไหมฮะขนาดแบบพวกเราเองก็ ยังแบบอยากลองกดเองเพราะว่าบางทีเราอยากกดให้แบบ
เออ
เพื่อนพี่น้องคนอื่นเนี่ยอยากลองลงสนาม
อยากลองลงสนาม
เออ
ก็รู้สึกว่ามันยากจริงๆคือเขาเลยเข้าใจแบบผู้บริโภคทุกท่านอะไรเงี้ยก็
ว่ามันดุเดือดขนาดไหนครับผม
ยินดีกับคนที่ได้บัตรด้วยครับแล้วก็ใครที่แบบกดไปแบบรับราคาเงี้ยก็ไม่อยากให้ทำเพราะว่าแบบ
ครับ ใช่ไม่อยากให้ support
เห็นใจเห็นหลายคนโดนโกงโดนอะไรเงี้ยครับเราก็เห็นใจทุกคนเลยแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
ใช่ใช่
ตอนที่เราลองกดนี้เราได้ไหมคะ
ไปไม่ถึงนะ
แค่เข้า
แค่เข้าอย่างค้างเลยใช่ไหม
มันเด้งใช่ไหม
แค่เข้าไป
ครับ
มันเด้งออก
มัน
คนมันเยอะเข้าไปเยอะ
นั่นแหละมันเกิดการแย่งชิงกันฮะมันเกิดการแย่งชิงกันก็ เราอาจจะต้องทำบุญ ครั้งหน้าเราอาจจะต้องทำบุญ
เออ
แข่งเลย
เออ
ใช่แข่งบุญวาสนากันเลย
ทำบุญ
นี่เขาแข่งบุญแล้วลูก
เผื่อ ใช่เผื่อแบบเราจะกดเข้าได้บ้าง
เออ
ครับผม
ไม่แต่ว่าน้ำมิงก็มีคุยกับทีมหลังบ้านครับเรื่องการกดนี่แหละเพราะเราไปกดเองไงเราเลยแบบ
ครับ
สงสัยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับว่ามันมีคนเข้าไปกดขนาดนั้นจริงไหมอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกว่า
ว่าทำไม
ก็มีการรายงานเบื้องหลัง Data อะไรเข้ามาว่าแบบมีจริงอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ครับ
แอบแบบ เข้าใจเลยแล้วก็พยายามพูดกับค่ายตลอดว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงได้บ้างเขาก็มีรับ feedback จากแฟนๆเรื่อยๆก็เดี๋ยวน่าจะมีการปรับปรุงในครั้งถัดไปก็อยากให้ทุกคนแบบ ได้ลองดูก่อนเผื่อข้างหน้าเดี๋ยวมันน่าจะมีโอกาสใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
ครับ
ที่ในอีเวนต์อะไรหรือเปล่าก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นงานซ้อมมือไปก่อน
เพราะมีคนบางคนหลุด spoil มาเยอะเหมือนกันว่าอาจจะมีน้ำปิงช่วยพี่บอกหน่อยสิว่าแบบมีใครหลุด spoil อะไรออกมาหรือเปล่า
เก่งเหรอ
ว่าจะแบบเอ๊ะจะเพลงออกมาเยอะจะมีคอนเสิร์ตไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เก่งเหรอฮะ ไม่มีเก่งไม่ได้พูดนะ
เก่งหลุดเหรอ
มีใครรับทราบเรื่องนี้บ้างครับ
นี่
<laughs> น้ำปิงน่าจะไม่ได้
เลิกลักแล้ว
เราหลุด
เก่ง
ไปออกงานด้วย
spoil อะไรไปบ้างบอกสิ
ครับ ไม่มีเก่งไม่ได้ spoil อะไรเลยมีแต่ final นี่แหละฮะมีเซอร์ไพรส์ฮะ final มีเซอร์ไพรส์ฮะแน่นอน
ดูหน้าปิง ดูหน้าปิงนะ
แล้วปิงยังไงคะตอนที่เราไม่อยู่เราทิ้งเขาไว้คนเดียวเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อันนี้น้ำปิงก็ไม่รู้จริงๆนะครับก็อาจจะอยู่ใน <laughs> คือบางช่วงบางตอนพอเราดู KHEMJIRA แล้วเราอินเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าความรู้สึกมันพรั่งพรู ความจำมันแบบล้น
เออ ครับ
มันไหลปิ่มไปทั่วบางทีแบบข้อมูลมันรั่วไหล
เออ
โดยไม่จำเป็นเราก็เลยหลงลืมไปบ้างว่าพี่เราทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วโอ๊ยตื่นมาแบบ พี่พูดอะไรอะ อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้
เรารับเรื่องไปเยอะไหมเรารับเรื่องไปเยอะไหมช่วงที่เราไม่อยู่
เราก็ดูเห็นตามหน้าไทม์ไลน์นี่แหละครับมันก็เห็นบ้าง
มีแค่ spoil เพลงเองโอ้ผมไม่ได้พูดอะไรเลยนอกจากนั้น
พี่ๆก็
ครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ เป็นไงล่ะตอนไม่มีเขาอ่ะมัน
ครับ
ยากลำบากแค่ไหนเล่าสิ
ว่าจริงๆค่อนข้างยากเพราะว่าน้องเป็นคนที่ เวลาจะพูดหรือว่าเวลาจะคิดอะไรอ่ะน้องเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ safe ทุกอย่างรอบข้างเป็นคนที่แบบรอบคอบอะไรแบบเนี้ยแล้วซึ่งตัวเก่งอ่ะเป็นคนที่พยายามจะรอบคอบอยู่แต่มันบางทีอาจจะเป็นตัวเองเยอะเกินไป
เสียงในหัวมันแพ้เหรอ
เสียงในหัวมันดังมาก
อ๋อ
เดซิเบลมันดังมากมันก็เลยแบบ
เออ
มันก็เลยแพ้บ้างครับผมใช่
โอ้
เขาถึงบอกว่าบางทีก็ต้องมีน้องไปด้วยบ้างอะไรอย่างงี้หรือ
ครับ
แต่เราทิ้งเขาไปไงเขาบอกเราทิ้งเขาไป
เปล่า ใช่ไหม ใครทิ้งใครครับ
ปิงทิ้งเก่งไง
อุ้ย
เออ ยังไงล่ะ
เอาเลย
เขาบอกว่าเราทิ้ง
ผมทิ้งคุณตอนไหน
นิ่งเลย
อ่ะแต่เมื่อกี้ขอย้อนกลับไปตรงเรื่องบัตรเพราะว่าพอมันโซเอาเร็วมันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็คือมีการโกง
ครับ ครับ
เราได้รับรู้ตรงนี้
จริงๆเป็นสิ่งหนึ่งที่รับรู้มาตลอดฮะแล้วก็พยายามบอกทุกคนว่าแบบถ้ามันเป็นบัตรที่ up ราคาเนี่ยทุกคนอย่าไปซื้อหรือว่าอย่าไป support เพราะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ ไม่ดีมากๆแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบเข้ามาอยู่ในวงจรนี้ใช่ฮะอยากให้ทุกคนแบบกด กดก็คือกดนะฮะกดบัตรตามกฎเลยฮะใช่
ปิงพอเห็นแล้วโกรธไหมเวลาแบบแฟนคลับเราโดนอะไรแบบเนี้ย
ก็รู้สึกอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่กดบัตรเหมือนทุกคนนั่นแหละเราเลยเข้าใจความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเราเองในฐานะคนกลาง ก็พยายามแบบช่วยเหลืออย่างเต็มที่ระหว่างแบบในการแบบ feedback
ครับ
โดยตรงกับทางค่ายอะไรเงี้ยครับรวมถึงแบบ ให้กำลังใจไปพี่แฟนคลับเพราะว่าตัวเราเองอ่ะไม่ได้แบบสามารถลงไปทำเว็บไซต์ให้ทุกคนได้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือก็ใช้เสียงของเรานี่แหละในการแบบมีพูดคุยกับทางบ้านว่าแบบ
ใช่ ครับ
เฮ้ยเห็นว่ามีการรับให้ส่งเรื่องมาใช่ไหมครับที่มีการแบบถ้าเห็นว่าทางไหนกดได้เยอะจนแบบผิดวิสัยอะไรเงี้ย
อืม
สามารถส่งเรื่องเข้ามาทางบ้านของดูมันดิได้เลยแล้วเดี๋ยวมีการตรวจสอบเข้าไปเพื่อดำเนินการต่อใดๆอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเป็น
ครับ ใช่
process นี้ก่อนแต่ว่าในครั้งต่อไปก็น่าจะดีขึ้นแล้วก็น่าจะมีสเกลที่ใหญ่ขึ้นเหมาะสมขึ้นตามลำดับตามความเหมาะสมใน timing หรือว่าตาม potential ที่มันแบบ คาดการณ์อะไรเงี้ยครับมากกว่าแต่ก็รู้สึกว่า ถ้าทำได้ก็อย่าทำเลยแบบทุกคนก็อาจจะต้องร่วมด้วยช่วยกันในการหยุดวงจรนี้เนาะซึ่งมัน
ครับ
นั่นไม่รู้ว่ามันยากแต่ว่ามันอาจจะทำได้ในสักวันก็เราค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปนะน่าจะทำได้ในสักวัน
ครับ
เออ พอนอกจาก Final EP จะมีให้กดอีกไหมบัตร
จะมีบัตรอะไรให้กดอีกไหมจ๊ะ
มีอะไรอีกไหม พี่เก่งมีบัตรอะไรให้กดอีกไหมเร็ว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 
ขาย เออ
จริงๆก็อาจจะมี fan meet ให้ทุกคนกดนะเอ
เอ
อ๋อ
อ
อ fan meet ต่างประเทศไง
เอ้ย
มันมีต่างประเทศพี่จะกดไง
อ๋อ ทุกอย่างโอเคไหมน้ำปิง
เออ
โอเคครับ
ทุกอย่างโอเคเนาะ
เอายังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่ยังโอเค
โอเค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 
แฟนมีต
อ่ะพูดต่อพูดต่อ
ต่างประเทศ
แฟนมีต่างประเทศมีให้กดแล้วคนไทยมี
อ่า
fan meet ไหม
อาจจะเป็น
เราหันไป
ปิงปิงช่วยพี่เขาด้วยสิลูก
อาจจะเป็นมีดพระ
ปิงกลับมาต่อ
ฮะ
มีดพระ
มีอะไรนะ
มีดพระฮะ
แม่ว่ามี
มีตรา
ดพระเอ
โอเค
อเพราะว่าหลายคนก็แบบว่า เอ๊ะเพลงเยอะขนาดนี้
ครับ
มันจะมีแค่ fan meet หรอ จะมีแค่ final EP หรอ
ก็อาจจะมีในส่วนของ โชว์หางเครื่องอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่า
มีเล่นละครพื้นบ้านละครคุณธรรมอะไรเงี้ย
เอ อเออ
ครับ
นี่เขาซ้อมเต้นไปแล้วไง เออเขาซ้อมเต้น พี่เก่งซ้อมเต้นแล้วใช่ไหม
ซ้อมเต้นเต้นตอกตอก
อ๋
อ๋อ
ครับตอกตอกเต้น
อ เออ
นี่
เออ
อายคนนะพี่
พี่อะเป็นคนบอกให้พี่เล่น
เออ แต่ว่าผัด
แต่เกิดมาไม่เคยมีใครมาเต้นต่อหน้าพี่สื่อแบบประมาณแบบ
เอาเหรอ
นี่แหละนี่แหละ
หลายสิบไง
เขาไม่เต้นกันเหรอฮะ
อันนี้เราเดบิวต์ยิ่งใหญ่เลยนะเนี่ย
โทษครับ
<laughs> เอ็นดู
แต่ เออโอเคนะคะ
ขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหรีบเหรอคะ